ครับขอบคุณท่านประธานเขตนะครับบอสของเรานะครับ ก็กระผมพันตำรวจโทชนันธรคำเกตนะครับ ตำแหน่งตอนนี้รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองแคจังหวัดสระบุรี ยังรับราชการอยู่นะครับยังรับราชการและผมเข้ามาในธุรกิจทบับธุรกิจนี้ เมื่อ ปีสองห้าหกสามนะครับเข้ามาทำไมครับเข้ามาเพราะว่า ตอนนั้นมันเจอวิกฤตนะครับวิกฤตชีวิตที่ว่าเราไปเล่นของใหญ่รถพ่วงมันมีสี่พ่วงนะยุคนายกยิ่งลักษณ์พอปฏิวัติปุ๊บติดงวดคันละแปดงวดสิบงวด เอาไว้ไม่อยู่ฮะล่มขายยังเกษตรเหล็กคันละห้าหกแสนนะจากที่ส่งไปคันละสามสี่ล้านแล้วนะ ก็ รับรองเลยฮะถ้าเหลือแต่ตัวเนี่ย ลูกเมียไม่อยู่กลับบ้านเดิมในนครพนมเอาตายแล้วทีนี้จะทำไงตกพุ่มไม้พอดีนะครับ มีนักธุรกิจผู้มั่นมั่นที่พัทยาคนหนึ่งนะครับก็คุณนายศิริวัลนะ บอกเลยว่าทำไงก็ได้เพื่อให้ชีวิตรอดนะฮะผมบอกเลยว่าคุณคุณผมจะตายนะถ้าถ้าผม ไปไม่รอดเนี่ยนะไม่ใช่ว่าถูกไล่ออกจากราชการอย่างเดียวนะติดคุกด้วยนะ ช่วยนะช่วยแต่ถ้าถ้ามีสักครึ่งล้านเนี่ยนะมันก็จะหลุดเรื่องคดีความต่างๆแล้วผมจะมาอยู่เป็นสามีคุณตลอดชีวิตเลย ไม่ยอมความรักนะครับ ก็เลย นะครับโอนไวครับหล่อนคือสิงโอนไวนะห้าแสนแกให้จริงๆนะครับ โอ้โหให้ผมไปแก้ปัญหาคดีความคดีอาญาต่างๆผมแก้ปัญหาเสร็จผมกลับมานะครับ กลับมาพร้อมเราเริ่มตั้งไข่ได้ภรรยาก็จะกลับมาอีกครับทีนี้ผมตัดสินใจเลยว่า ผมจะอยู่กับผู้หญิงที่ว่าตอนนั้นผมเหลือแต่ตัวคุณนายสิริวัล รถเรือสามสี่คันหมดผมไปจำนำมือแก้ปัญหาชีวิตโอ้โหสารพัดเลยตอนนั้นพายุหมุนนะอย่างกับ น่าสงสารครับด้วยความเครียดผมเริ่มเป็นเบาหวานตอนนั้นอายุสี่สิบแปดนะที่จีบหล่อนเนาะ ก็มีเบาหวานน้ำน้ำตาลขึ้นสูงสุดนะประมาณ สี่ร้อยยี่สิบนะฮะตอนนั้น ครับ แล้วก็ยังรับราชการเนี่ยเข้าเวรรับแจ้งความร้องทุกข์อะไรนี่สารพัดจากโรงพักแปลงยาวมาบางน้ำเปรี้ยวนะครับบางปะกงย้ายไปอยู่หนองแคน้ำตาลนี่ไม่เคยต่ำกว่าสามร้อยนะครับน้ำตาลหวานความเครียดอะไรต่างๆงานมันกดดันทุกอย่างครับแทบไม่มีเรื่องอย่างนั้นเลยครับ คุณนายศิวัฒน์น่าจะได้เจอประมาณสักปีหนึ่งประมาณสักหกเดือนครั้งอย่างนี้นะ ปีละสอง นะครับ มันมันก็น่าสงสารนะทุ่มเททรัพย์สินจนหมดตัวนะแต่ว่าเรื่องความรักบนเตียงแทบไม่มีเลยครับปีละสองครั้งน่าจะได้ แล้วปรากฏว่านะครับวันนั้นไป งานประชุมสัมมนาที่เอ่อที่ของมาดามแพมนะที่สัตหีบนะคุณลุงก็ยุเลยว่า ซื้อไหมท่านรองซื้อไหมท่านรองเถอะไอ T ทู อาร์ โปรตีนนี่นะ ไอเราก็บอกคุณเอ้ย กระป๋องนึงก็ประมาณสักพันสี่ร้อยห้าสิบตีว่าพันห้าเนี่ยนะเราเสียเงินมากมายห้าล้านสิบล้านเราก็เสียเอาหน้าเพื่อสุขภาพ ก็ไปทดลองทานนะครับประมาณหนึ่งเดือน พอพอทานหนึ่งเดือนแล้วผมกลับไปตรวจเบาหวานเพราะว่าผมนี่รักษาแทบโรงพยาบาลดีๆทุกอย่างโรงพยาบาลตำรวจนะครับโรงพยาบาล ฉะเชิงเทราโรงพยาบาลเอ่อค่ายอดิศรนะครับตอนนี้ก็ รักษาอยู่โรงพยาบาลค่ายอดิศร ปรากฏว่า น้ำตาลเหลือร้อยสิบหก นะครับไขมันไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลเป็นปกติทุกอย่าง กำลังใจ พอกำลังใจมันฟูแล้วครับกำลังกายมันก็ขึ้นมานะครับเมื่อเดือนที่แล้วเป็นประกาศว่าคุณนายวันในโดนโดนประมาณสักไม่ต่ำกว่าสามครั้งต่อสัปดาห์ ลองถามตอนนี้ฮะตอนนี้โดนทุกวันครับ ทุกวัน ผมยังเสียดายก่อนจะมาที่บริษัทเมื่อเช้านะครับ ผมอาบน้ำแต่งตัวผมก็นอนเล่นนะทีนี้คุณนายแกก็มาอาบน้ำทีหลังมันก็จังหวะแม่มันรู้สึกมันคึกคัก ก่อนจะมาว่าจะจัดอีกสักดอก เสียงโทรศัพท์เข้าครับมารบกวนแล้วหล่อนก็คุยนานเหลือเกินคุยนานจนเราก็รีบเร่งอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจัดให้ใหม่ นะครับ นี่เป็นความมหัศจรรย์นะครับไม่ใช่เราจะมาพูดเมคนะพูดเพื่อที่จะเยินยอสรรพคุณของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม T ทู อาร์ โปรตีนนะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับและตอนนี้ผมให้ คนที่มีบุญคุณกับผมนี่ที่เคยช่วยเหลือนะก็เป็นเศรษฐีที่บางน้ำเปรี้ยวตอนนั้นรับราชการที่นั่นนะฮะ เศรษฐีคนนี้มีที่ดินประมาณ สองพัน ไร่นะฮะมีหมู่บ้านที่ย้ายมาอยู่หนองแค เรากลับไปเยี่ยมแกเนาะเสียเดชาปรากฏว่าแกเดินครึ่งซีกอย่างเงี้ยฮะเส้นเลือดในสมองตีบอัมพฤกษ์ไปครึ่งผมก็สั่งโปรตีน T ทู อาร์ นี้ไปให้แกรับประทานนะก็เพิ่งทานไปได้ประมาณ สามสี่ วันเราก็จะดูว่าถ้าเกิดเสียเดชาเนี่ยเขาเป็นปกตินะครับผมบอกเลยว่าในสุดยอดของอาหารนะฮะสุดยอดของอาหารที่จะมาช่วยพวกเราเรื่องสุขภาพนะครับต่อให้ท่านมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมากมายถ้าสุขภาพไม่ดีนะเสียเดชาบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่อยากได้อะไรแล้วผมผมเดิน แบบไม่มีแรงนะครึ่งซี่มันไม่มีแรง ไม่อยากได้อะไรเลยตอนนี้คือก็จะสร้างแต่คุณงามความดีไว้ก็แกก็เป็นคนดีนะเราก็รักนับถือแก